สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมป๊อปปี้และวันนี้ทุกคนอยู่กับเกม HoloCure ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ มาลองเล่นเฉยๆเอ่อตัวละครก็น่าจะเป็นของเรา VTuber ของค่าย Hololive ที่สุดแสนจะคาวาอี้แต่ตัวละครที่ผมรู้จักมีแค่กุระคนเดียวครับ เล่นยากจังตีไม่โดนเลยตียากจังเกมบ้าอะไรเนี่ยนี่แน่ นี่แน่ดานิโคเร่อ่ะมันตียากอ่ะอ่ะมันตี auto อ่ะ ได้อะไรอ่ะ up skill เอ่อ ทำไมหางอันนี้มันดูหน้าตาแปลกๆไงไม่รู้วะเอาเป็นหนังสือแล้วกันคัมภีร์ไบเบิลเป็นโล่ป้องกันให้เราผมว่าผมตายผมตุยผมตุย ยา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 อย่าไม่รู้อย่าไม่รู้นี่แน่ นี่แน่อุ้ยได้ได้ up อีกแล้วเอ่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ เออผมผมผมชอบหางว่ะหรือเอาเป็นชุดเอาเป็นขวดเหล้าดิเอาหางด้วย เอ้ยว้าว โจมตี ว้ายฝูงไก่ว่ายตายแล้วโดนประกบข้างโดนประกบข้างเต็ง สู้ไงอะ ทำไงอะ อ๋ออ๋อ เออผมจะตุยอะก็มาดิได้ up skill เพิ่มอุ้ย skill ติดดาวคืออะไรอะ up เลยไปไปยาวๆยาวไปเราต้องค่อยๆไปฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ผมเล่นไม่เป็นอะผมโอ้โหยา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 หางจิ้มมันเออไอตัวนี้มันกุ้งปะวะไอตัวส้มๆเนี่ยนี่แน่นี่แน่อุ้ยตัวอะไรอะคล้ายๆน้องปลาหมึกเอ้ยสนุกกว่าที่คิดนะเนี่ย ว้าย ว้ายว้ายว้าย ตุยตุยตุยเย่ตุยเย่กูตุยแน่อยาอยาอยาอย่าไปเตะกูละไซอย่าไปเตะกูละไซอย่าไปเตะกูละไซ กลับมาเก็บเวลกันกลับมาเก็บเวลโอเคเราได้ up เวลเพิ่มเอ่อ up ไปทางด้านก่อนอุ้ยอันนี้คือน่าจะเป็น speed ป่ะแต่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 จะ up หนวดเป็นเลเวลสองเพราะหนวด ไม่ใช่หนวดหางหางน้องมีประโยชน์แล้วอุ้ยเรา level up อีกแล้วว่ะอุ้ยหางต่อเลยน้องหางเวลสามตุยผมตุยได้อะ กูตุยกูตุย เอาใหม่ครับอะไรอะติดดาวด้วยเอาแล้วกัน อุ้ยคลื่นน้ำ เหมาะกับกูราสุดๆเลยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
Hello.
นี่แน่โอ้ยตายได้แล้วได้แล้ววนมาได้แล้วมาปั๊ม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 โอเค อุ้ยอยากได้ไบเบิลอ่ะอยากได้หางอ่ะเอาหางดีกว่า เออ เอออย่างนั้นแหละ เฮ้ยโจ้พ่อพ่อเจ้าพ่อไปโดนผมตีปลาหมึกไม่เข้าเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 ตีกูราจังอย่าตีกูราจังน้องเป็นหลามน้อยน่ารักคาวาอี้อู้เวลเวลเต็มเลย เวลเต็มเลยเวลเต็มเลยเก็บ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  โอ้ up skill อุ้ยคลื่นดีกว่าบอสมาแล้วบอสมาอีกตัวแล้ว อุ้ยขวานขวานทองคืออะไรอะขวานทองคืออะไรอะแกหมุนติ้วหมุนติ้วขวานหมุนติ้ว นี่แหละคลื่นน้ำสามสามลูกเฮ้ยเฮ้ยอย่าละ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 ฝากไป ฝากไปฝากไปไอ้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 ไก่อยา ยังไม่อยากตายไม่อยากตาย อยากเล่นต่อไก่อย่ามาใกล้กู ขึ้นน้ำช่วยทีช่วยน้ำช่วยที ไอ้ไก่ จ้า นี่นะ นี่นะโอ้ monster เต็มไปหมดเลย monster เต็มไปหมดเลยอย่าไม่รอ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  ลากลากยาวลากยาวครับผมลากยาวผมลากยาวลากลงลากยาวยาว อย่าอย่าอย่ายังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้ยไก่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  อุ้ยฝูงมาแล้วเลย ยัง ยังไปได้อยู่ ยังไปได้อยู่ หลังจากระยะเวลาที่ผ่านมาผมได้ไปฝึกฝนจนแข็งแกร่งและนี่คือตัวที่ผมมี เราจะเคลียร์เกมนี้ด้วยน้องกุระเออผมอยากจะได้เป็นทางด้านของไบเบิลหนังสือ บี แอล อ่ะสีชมพูแล้วก็ขวานจะดีมากแต่มันไม่ได้ก็เอาเป็นหูฟังแล้วกันมันจะบล็อก damage ได้ฮิตหนึ่งแล้วก็จะเด้งศัตรูออกเป็นออกกระจายอ่ะให้ห่างจากตัวเรานิดนึงเดี๋ยวผมทำให้ดูดูนะ เนี่ยเห็นไหมเอ้ยผมอยากได้เป็นทางด้านของพิษว่ะมันไม่ออกอุ้ยนี่ไงขวานมาแล้วเอาขวานด้วยครับผมผมต้องการขวานกับเอ่อไบเบิลสองอย่าง ในการที่จะทำให้ผมเคลียร์ด่านนี้ฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนน้อง ฉันแข็งแกร่งแล้วล่ะฉันจะไม่แหกปากโวยวายเหมือนอ่ะช่วงแรกอ่ะ พอฉันฝึกมาแล้วไอ้พวกกุ้งก็ใช้พิษฆ่ามันฮะไอ้พวกไอ้โครงกระดูกเนี่ยเอาเสียมจิ้มไปที โอเค อุ้ยได้กัดว่ะกับขวานขั้นสองเอาเอากัดก่อนมาดิไว้พวกกระจอกไก่กรวกฉันแข็งแกร่งแล้วเว้ยไม่เหมือนตอนที่เล่นครั้งแรกหรอกนะฉันไม่ได้กระจอกเหมือนตอนที่ฉันเล่นครั้งแรกครั้งแรกกูแบบตายเอาใจเอาเลยดิ เนี่ยยืนชิวได้เลยเนี่ย ได้แค่ได้แค่ช่วงห้านาทีแรกอะ ยืนชิวได้โอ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 ้จะตุยจะตุย ยังไม่ได้ไบเบิลเลยว่ะ อัพเป็นทันทีศูนย์ก่อนแล้วกันมาดิวะก็มาดิ มาดิเมื่อใช้ skill แล้วเราวิ่งไวแม่ ไวแม่ น้องวิ่งไวแม่ไอ้ยี่ไบเบิลไม่ออกเลยขวาอีกนะไว้ไว้ไกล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  ไบเบิลยังไม่ออกเลยโอ้โอ้โดนกุ้งมังกรตี โอ้โอ้ท่านตีบวก บวกเลยแล้วกันบวกขวาน เป็นบวกหก แล้วก็อุ๊ยขวานระดับแม็กซิมัม มาแล้วมาแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ขวานเราตันแล้วฮะเราขายแค่ไบเบิลไบเบิลยังไม่ออกเลยอะไรวะเนี่ยเอาคลื่นผมว่าผมก็ไปเปิดกล่องข้างบนดีกว่าเผื่อได้ไบเบิลผมเก่งแม่เจอผมฝึกมาอย่างช่ำชองคิดดูแล้วกันว่ากูเล่นอยู่เกมเดียวจนไม่เล่นเกมอื่นเลยอ่ะไบเบิลไม่มีเลยไม่เจอไบเบิลเลยจิบจิบ เอ้ยนี่ไงเกมนี้ใช้เวลาสักครู่นะคุณผู้ชมรอสักครู่นะเพื่อเอาไบเบิลขั้นเจ็ดแล้วก็จะเอาขวานกับไบเบิลไปรวมกันเป็นสุดยอด item ที่โคตรโกงไบเบิลเวลสองยาวแล้วยาวแล้วขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงโอเคไบเบิลขั้นสี่ ไบเบิลขั้นสี่ไปแล้วครับทุกคนไบเบิลขั้นสี่ยาวแล้วยาวแล้วขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง โอเค ไบเบิลขั้นห้าเฮ้ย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 บอสกระโหลกมาเร็วเฮ้ย ไบเบิลขั้นสองขั้น เฮ้ยไบเบิลขั้นหกตอดยิบตอดย่อยตอดเล็กตอดน้อยตอดเล็กตอดน้อยเปิดเลย ได้เป็น ไบเบิลขั้นเจ็ดเราเหลือแค่แท่นผสมของแท่นสีทองนี่ยังไงล่ะ สองอย่างรวมกัน เป็นสุดยอด item ที่โคตรโกงระหว่างนี้คุณไปหาข้าวกินทำกับข้าวอะไรก็ได้นะ ตอนนี้ชิวๆเลย มันชิวเกินอันนี้วะมาดีวะเราจะไม่มี item เลยเลยตีบวกไบเบิลเดี๋ยวว่าง ตีบวกไบเบิลเป็นบวกหนึ่ง อย่าถ้าผมทำลาวาเวลเจ็ดได้ผมสามารถผสมได้ชิ้นนึงน่าทันอยู่มันเพิ่งสิบนาทีเก้านาทีแรก ยังมีเวลาฟาร์มอยู่ โอ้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 ตัวนี้ผมมาไวจัง อืม อุระแทบไม่ต้องตีนะฮะ <laughs> อะไรอะไรอะไร easy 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 จริงเลย easy นี่นะ หลบหลบวิ่งหลบ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว top form จะชัดเกมนี้แม่งง่ายเกินราวหนูไอ้หนูราวเนี้ยผมแพ้บ่อยมากเลยนะไอ้หนูพวกนี้มันวิ่งไวถ้าเกิดผมไม่มีแบบไบเบิลกับขวานอะที่อัพเต็มผมแพ้ตลอดเลยเอ้ยเมื่อไหร่จะหมด wave วะ หมดยัง โอเคผมขี้เกียจรอละ เฮ้ยโอ้โห wave นาฬิกามาแล้วฮะ wave นี้แม่งทำผมแตก เฮ้ยแม่งเอ้ยไม่ออกอ่ะ เที่ยวขั้นสาม เกมนี้จะ easy มองมองไม่รู้เรื่องมองไม่รู้เรื่องแป๊บนึงนะตายกูตายกูตายแน่กูตายแน่ เรายังไม่มีดูดเลือดนี่ว่า เฮ้ยนี่ไง การผสมผสานที่ลงตัวสารพัดของกุ๊กกิ๊กกับถังลาวาฟิวชั่นตดา นี่โคตร โอ พี ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วครับผมเราจะกลัวอีกทีก็คือ wave ตอนนาฬิกามาเยอะๆ wave นั้นกลัวฮะเพราะคอมจะหน่วงมาก easy ว่ะ จะเก็บเลเวลอ่ะอุ้ยโอ้โหบุกบุกดูดเลือดขั้นสองเฮ้ยบอสมาแล้ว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 ไปไปไปวิ่งไป โอ้โอ้โดนตีหลบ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 หักหลบหักหลบเอาตายแล้วเหรอไวโคตรเป็นทางด้านของ เอาบวกเลือดขั้นสุดไปเลย มาเฮ้ยสามกล่อง lucky ของที่ได้คือ เขียงระเบิด โล่เอามาทำไมวะเนี่ยอุ้ยด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้ไม่ชิวฮะด่านนี้ถ้า frame rate กูร่วงกูจำได้หน่วงมากแล้วเราจะตายแล้วเราจะตาย ดูฝูงพวกนั้นสิ โอเค ลืออุ้ยบอสมาแล้ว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  ห้ามยืนนิ่งห้ามยืนนิ่งหลบหลบหลบครับผมหลบเฮ้ยเราจะไปกลับไปเก็บเวลอะ เวลที่เหลือตรงนั้นเยอะมากเลยนะเฮ้ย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 ไม่โดนไม่โดนอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ดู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 ชิวเดี๋ยวบอสก็ตายแล้วชิวชิวมันมาแล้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 วมันมา อุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเฮ้ยโดนเต็ม แล้วก็ถ้าเกิดจบด่านก็จะมีเงินยิบยิบย่อยๆเราฝากมา สองพันหนึ่ง เอ่อเป็นซื้อทางด้านของมันมีทางด้านของตู้กาชาแล้วก็ ด้านของ perk skill ผมอัพไปแค่นี้เองอะผมไม่ค่อยได้อัพอะผมเอาตังค์ทั้งหมดที่มีไป ลงกับตู้กาชา ก็ได้หมดแล้วอะเอ้ยยังสิ เราขาดน้องหัวม่วงจะออกภายในสองครั้งหรือเปล่าอยากรู้ก็ต้องลองไป ตัวแรก ซ้ำไป ซ้ำ